ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ก็ เราก็ถ่ายคลิปนะครับตอนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบนาทีนะครับของวันที่สิบเก้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็ผู้คนนะครับยัง เดินทางมานะครับไม่ว่าจะค่ำนะครับก็ ยังมานะครับยังไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้ก็ ลุงกำลังนะครับทำการนะครับติดกระเบื้องอยู่นะครับติดกระเบื้อง ส่วนด้านนี้ก็เป็น นะครับ เอฟ ซี นะครับที่มานมัสการ นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับด้านนี้ก็จะเป็น อยู่บริเวณนะครับด้านสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม อันนี้นะครับ นะครับยัง ยังอยู่นะครับถึงจะค่ำก็ยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็มาจากทางนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานี นะครับ ที่ นะครับที่ปูพื้นกระเบื้องกระเบื้องอยู่นั่นก็คือนะครับลุงพลนะครับลุงพล นะครับจะปูกระเบื้องนะครับตรงหน้าลานปู่นะครับลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับที่เรามองเห็นนะครับ ที่นั่ง นะครับถ่ายคลิปอยู่ก็จะเป็น ชิดปากแปรแล้วก็เต๋อ นะครับเต๋อ เอฟ ซี ของวิว กกอกนะครับ ที่ยืนอยู่ก็จะเป็น ยืนถ่ายนะครับคลิปอยู่ก็จะเป็นจันหอมนะครับชาแนลนะครับ ที่เดินผ่านกล้องด้านหน้าก็จะเป็น <laughs> จิมมี่เรื่องจริงนะครับ ฮะ อ๋อของหนูนา ของหนูนาพาไปดูนี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็จะ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับตอน ค่ำๆนะครับ นี่นะครับก็หลากหลายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก นะครับก็กำลัง ตอนนี้ก็กำลังทยอยกลับนะครับกำลังทยอยกลับ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นปู่จำลองนะครับปู่จำลอง นะครับอันนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี นะครับที่มาเที่ยวมานมัสการนะครับอันนี้ก็จะมาจาก มาจากอุดรธานีนะครับ นี่นะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องไม้ ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับเซรั่มครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เสื้อ ปาริจิตนาคราชนะครับคอกลมแขนสั้นหลากหลายสีหลายไซส์นะครับตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง แล้วก็เสื้อคอปกแขนยาวตัวหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับพร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนยาวนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมส่งนะครับ นะครับสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับที่ นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่และศูนย์ เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ ห้าแปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็จะมีแอดมินสาวสวยของเรานะครับคอยให้บริการและคอยรับออเดอร์จาก คุณลูกค้านะครับสั่งซื้อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับช่วยลุงช่วยป้านะครับช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของนะครับเครื่องหมาย ที พี สกินแล้วก็ยังมีนะครับสินค้าที่ นะครับเคียงข้างลุงตลอดมาก็จะมียาสีฟันเจมเฮิบนะครับสมุนไพรวังไพร นะครับมาดีพีชนะครับบายรัชนีลูทินเซตบายมั่งมีนะครับ ซื้อหาได้ตามโทรศัพท์ ทั้ง นะครับสี่หมายเลขนะครับตอนนี้ลุงก็ กำลัง นะครับติดกระเบื้องนะครับติดกระเบื้องนะครับตรงพื้น หน้าลานปู่นะครับพื้นหน้าลานปู่ปาริจิตนาคราชอันนี้ก็เป็นองค์ปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็อัสดงตกลงไปแล้วนะครับ ยังแต่ความมืดค่ำนะครับกำลังจะนะครับเข้ามานะครับ อันนี้นะครับตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ส่วน นะครับ ช่องบ้านไร่ภูหลวงนะครับตอนนี้นะครับมองไปก็กำลังรดต้นไม้ดอกไม้ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็กำลังทำนะครับกำลังทำ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นลุงพลนะครับที่ติดกระเบื้องอยู่นะครับด้านข้างก็จะเป็น เตอร์นะครับ เอฟ ซี ของ วิวกกอกนะครับแล้วก็ ที่ยืนอยู่ถ่าย คลิปอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับจันหอมชาแนลนะครับ ด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นชิดปากแปรนะครับถัดไปที่นั่งดูลุง นะครับ ติดกระเบื้องอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝาก กดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ